ลูกมามี เมียวเฮ้ยยกค้างไว้ไม่ได้เหรอ เมียว เมียว
ตัวทุกอย่างไป
ของนี้ โอ้ย หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดละ
โอ้โหโอ้ โหเมื่อกี้จะวิ่งออก จะออกไปข้างนอกเหรอ ปะเดี๋ยวต้องไปแล้วนี่
ที่ไม่ใช่ของเล่น
สภาพแมว อันนี้น้องมานอนรอแล้วนะคะ มานอนรออาหารแล้ว นี่ มานอนรออาหารแล้วค่ะ อยู่เดินลูก